รอแป๊บหนึ่งนะคะ มองเห็นไหม ถ้าเห็นยิ้มด้วย
ยิ้มได้เลยมิมี่มา
<laughs> โอเค มองเห็นนะ อ่า เล่มแรกหนังสือเรียนนะคะ เล่มที่สองหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ เอื้อไปไหน Where is เอื้อ เอื้อ come back เอื้อ come back ห้ามหายไปไหนเข้าใจไหมครับ อ่า วันนี้เรามาเรียนเรื่องส่วนต่างๆของบ้านนะคะ Part of a house
ครูค่ะ ไม่เห็นนะคะ
อะไรนะคะ
ไม่เห็นนะคะ
น้องเห็นไหมลูก
ไม่เห็นค่ะ
น้องน้องเปิดกล้องสิลูก
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
อ่า เราเรียนเรื่องส่วนต่างๆของบ้าน unit ที่สองน้องเปิดหรือยังคะ น้องเห็นตรงนี้ไหมลูก เห็นไหม อ่า เห็นนะคะ อ่า อ่า ที่ที่เห็นน้องเห็นห้องอะไรบ้าง บอกครูมาสิ
Bathroom bed <laughs> bedroom kitchen dining room แล้วก็
Bathroom.
living room ค่ะ
Very good, very good. เดี๋ยวเรามาดูกันทีละห้องนะ อ่า อ่า ห้องแรก What is this room?
Dining
Dining room.
room.
Dining room.
Very good, very good, very good, very good. Okay, the second one.
Living room.
The living room.
Very good.
Living room.
Number three.
The bathroom.
Bathroom. Bathroom.
ทำไมทำไมเหลือเก้านาทีอะตา
ไม่รู้อ่ะ
เธอต้องกดเช็คก่อนนะ
ไหนอ่ะ
อืมเนี่ย
ไหน อ่ะ
ก็ดูข้างบนหน้าจอไงมันมี R
อ่า ต่อไปห้องอะไรคะเนี่ย
E M
Kitchen.
Kitchen.
Kitchen, kitchen.
Yeah.
Kitchen.
Yeah. Yeah.
And
เดินไปแล้วเก้านาทีไหมล่ะ
Yeah.
นั่นนะมันหล่นหรือหลดเพอเธอ
Bedroom.
อ๋อ
Bedroom
Bedroom.
มันสิบสิบสามแล้วเมื่อกี้ทำไมเออเพิ่ง
Bedroom.
เธอตั้ง
กดนี่ โมง
หมดเลย
สิบครึ่งเลยครึ่งชั่วโมงโอ้แปลกจัง
เธอไปเช็คหรือยังว่ากี่ชั่วโมง
เช็คตรงไหนอ่ะ
บอกไม่ได้แล้วแหละ
อ๋อ
งำงำ
ตอนที่เธอ save
งำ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 
ว่าเธอ
มันมันเป็นครึ่งชั่วโมงครึ่งครึ่งชั่วโมงอยู่ตลอด เออ เราไม่ใช่ได้เปลี่ยนอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเออเออไม่ได้ยินเออปิดไมค์
อ่ะเดี๋ยวครูจะให้อ่านทีละคนนะคะ อ้าวน้องทัพอ่านก่อนน้องทัพ
Dining room, dining room,
อ่า
living room, living room, bathroom, chicken,
ใจ
Kitchen.
kitchen,
Kitchen.
กินเค้ก
kitchen,
Very good.
ต้องจำไม่รู้
ที่
bedroom.
Bedroom. Turn off your microphone. Turn off your microphone. Turn off your microphone. Okay, Hera. Hera. Turn on your microphone. Read it. อ่านอ่านได้ไหมเฮรา น้องอ่านตามครูนะ น้องอ่านตามครูเฮรา ดังๆ อ่านอ่านดัง ๆ ลูกใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึง
กูเห็นเมาส์หรือไหมอะ
อ้าวเฮราอ่านเลยลูก Dining room. Hera, dining room.
ใจ
Living room.
ดี
Living room.
ลี
Bathroom.
เปิดไม่ได้
Bedroom
Kitchen.
อะไรอะ Kitchen.
นำไปตั้ง
Bedroom.
Bed.
Bedroom.
Very good. น้องปิดปิดไมโครโฟนเลย Turn off your microphone. อ่าต่อไปมิมีมิมี Turn on your microphone.
อืม
Turn on your microphone มิมีอ่ามิมีอ่านได้ไหม Can you read it?
ก็บอกอ่านไม่ได้ครูไหนให้
ครูก็ดูเลย
Dining room.
Dining room. Living room.
Living room. Again.
Living room.
Very good. Number three.
Bathroom.
Yes.
Chicken.
Kitchen.
Kitchen.
โอ้ยน้องรักได้หนึ่ง
Bedroom.
Bedroom.
Very good. Turn off your microphone. Turn off your microphone. เอื้อ เอื้อไม่ฟังครูอีกแล้ว เอื้ออ่านเร็ว อ่านเร็ว น้องขยับเข้ามาใกล้ๆกล้องอีกนิดนึง อ่า number one, dining room.
Dining room.
Liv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 ing room.
Bathroom.
Bathroom.
Kitchen.
Kitchen. Kitchen.
Kitchen.
ที่เขียน
Kitchen.
Kitchen.
ที่เขียน
Kitchen.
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 Very good. Bedroom.
Bedroom.
อ่า very good. เอื้อปิดปิดไมค์ Turn off your microphone. Turn off your microphone.
ครับ
Very good. น้ำมนต์อ่านหรือยังเมื่อกี้ลูก
ยังค่ะ
โอเค น้ำมนต์ let's read.
Dining room, living room, bathroom,
น้องต้องฟัง มันขอ
kitchen, bedroom.
Very good. น้ำมนต์ Excellent. Turn off your microphone, please. Okay. อ่า น้องทับ Turn on your microphone. น้องทับ น้องทับอ่านหรือยังลูก
ครับ
น้องทับอ่านหรือยังเมื่อกี้
อ่านแล้วครับ
อ่า very good. Turn off, turn off, turn off, turn off your microphone. อ่า เงินแสน เงินแสน
ครับ
อ่านได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า น้องอ่านให้ครูฟังสิ
แป๊บนึงนะคะ Dining room, living room, bathroom,
Bathroom.
kitchen,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว bathroom.
bathroom, bathroom, kitchen,
Kitchen.
bedroom.
อ่าคำที่สี่อ่านว่าอะไรนะครับ
ห้องครัว
Kitchen.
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 อ่าอ่านว่า kitchen นะไม่ใช่ chicken chicken อ่ะแปลว่าไก่นะเนี่ย <laughs> โอเค ใครยังไม่ได้อ่านบอกครูซิใครยังไม่ได้อ่านบ้างคะ
อะไรเกี่ยวกับเบสเราไม่รู้เรื่อง
Bedroom.
ใครยังไม่ได้อ่าน อ่านแล้วใช่ไหมอ่านครบแล้ว ใครอ่านแล้วยิ้มสิใครอ่านใครอ่านแล้วยิ้มเลย
Bathroom.
อ่า
เออเออก็ยิ้มไปแล้ว
เอื้ออ่านได้ยังครับ ยิ้มยิ้มยิ้มยังไง เอื้อ ยิ้มยิ้มสิลูกอ่านแล้วยัง เออ อ่าเจ้าใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ ได้นะ
ตับยิ้มได้เลย
อ่าอ่าวันนี้วันนี้เรายังไม่มีการบ้านนะ เข้าใจไหมคะ
ครับคุณ
ใครเข้าใจ ใครใครเข้าใจทำท่าร้องไห้เร็ว ใครเข้าใจ <laughs> เอื้อร้องไห้ร้องไห้เร็ว ถ้าเอื้อเข้าใจว่าวันนี้ไม่มีการบ้านเอื้อร้องไห้เร็ว เออ ถูกต้องใกล้จะหมดเวลาแล้วนะลูกนะ
ไม่เข้าใจ
นี่ให้อัปเกรด
อืม ไม่ต่อ
เดี๋ยวเราเรียนอีกแป๊บเดียวใช่ไหม ทำไมแป๊บเดียวอะเจนี่
โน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 นะโนเนอ
เออ มัน ระบบมันนั่นน่ะนะ
สงสัยครูต้องอัปเกรดอโปเพิ่งอโปมาแล้วอโปมาแล้วอโปมาแล้ว
ไหนอะไม่เห็นเลย
เดี๋ยวแต่ใจเย็นๆนะ
ยาย
Calm down Apo is coming.
เลย ใดๆก็ใส่เด้อ อ้าวนั่นไงมาแล้ว
อโป
อา
hello อโป
อืม ปสตามาเลอาบามา เซนตากิกิ
โอ้เอราโอ้ใครนั่นน่ะ เฮรานั่นคือใครอะ
อะไร ไหน อะไร
เฮราคือใครอะลูกนั้น
น่าจะแม่เฮรานะ
อโป hello
ไหนไหนอะหาเสาไปเลยอะเมื่อกี้
อโปเปิดไมค์หน่อยลูก
อาบอเปิดแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้พูด
อ่า ไหนอะอโปได้ยินไหมคะ
ได้ยิน ค่ะ
Can you hear me? อโปได้ยินครูไหมคะ
ลูก
ได้ยินค่ะ
น้องได้ยินครูไหมอโปถ้าได้ยินครูยิ้มหน่อย
ถามอาโป
ยิ้มหน่อยซิถ้าได้ยินครูอ่ะ <laughs> อโป
ก็ถามโป
good morning. อโป good morning.
อุ้ย
อโป how are you? อโป how are you? จะหมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วนะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ เข้าใจไหมคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะลูกนะ โอเคนะ
แต่
See you next week. Bye bye. Thank you everyone. Thank you everyone. Bye bye.
สวัสดีค่ะ